อยากจะให้มาปรึกษาที่นี่ก่อนนะคะ เขาแนะนำตรงจุดมากๆ
คลินิกสะอาดได้มาตรฐาน พนักงานที่นี่ก็คือน่ารักต้อนรับดีทุกคน
เปิดบริการมาแล้ว 10 ปี
มันว้าวมาก
มินไม่ลังเลที่จะกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
เครื่องมือทันสมัยบริการดี
เราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้อย่างสนิทใจ เราออกจากร้านนี้เราจะต้องสวยค่ะ
love love มากๆ
มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ตกลงทำตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้คุยเลย
ดูแลคือเอาใจใส่ดีมากๆ
ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่นี่ให้บริการดีมาก
มันดีจริงๆ อย่างที่เขาแบบแนะนำ
ดูแลดีมาก เลือกมาทำอะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน
ให้คำปรึกษาดีมากๆ หน้าสดใสขึ้นมากทำให้หน้าเรากลับมาเด็กอีกครั้ง
ทำรอบที่ 3 แล้วกระจ่างใสขึ้นกว่าครั้งแรกมากๆเลย
คุณหมอให้การแนะนำที่ตรงจุดคือตอบโจทย์จริงๆ
ทำโปรแกรมครอบเธอมา
ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาใช้บริการเลย professional นะ มันว้าวมาก
คุณหมอเขาให้คำปรึกษาเราดีมากๆ ไม่ผิดหวังเลยที่มาทำที่เดอะทัช
เห็นผลจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ
ชอบค่ะ เราปรึกษาได้ตลอดเวลา
มันคุ้มค่ากับราคาที่เสียไป
พี่ต้องการแบบไหนที่นี่เขาแนะนำได้พี่ได้ตลอดทำให้เราสวยสมใจได้เลย
เป็นราคาที่จ่ายได้ง่ายๆ
เชื่อมั่นในชื่อของแบรนด์ค่ะ เพราะว่าที่นี่เปิดมาแล้ว 10 ปี
มีความทันสมัยจะทำให้เราดูดีขึ้นได้ในอนาคต
มาตรฐานการดูแลแบบดี สวยเห็นผลดีค่ะ
ผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นชอบมากค่ะ
เห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยค่ะ
เชื่อใจมั่นใจ The Touch เท่านั้นค่ะ
มั่นใจใน The Touch Clinic